สาม
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวอีกคือเก่าเด้อจ้ะ มื้อนี้แม่น้องวุ้นมาให้อาหารปลาจ้า มื้อนี้พอดีพ่อน้องวุ้นเพิ่นเฮ็ดงานเคิ่งมื้อนะคะ มื้อนี้ก็เลยมีเวลามา ก็เลยพากันมาทำบุญมาให้อาหารปลาค่ะ มาค่ะ มาให้อาหารปลานำแม่น้องวุ้นจ้า ซื้อมาสองอย่างเด้อค่ะ เดี๋ยวไปให้อาหารปลากันเลยจ้า มื้อนี้น้ำมันสิลงแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ น้ำมันลงแล้วบัดทีนี้ สิอยู่เลิกเนาะค่ะ เฮาก็สิได้โยนลงไปสีไกลๆแหน่จักหน่อย ขนมปังค่ะ ว่าไม่นะแม่ มากับพ่อน้องวุ้นกับน้องปอได้จ้ามื้อนี้ ไปยืนด้วยกัน
มันสิมื่นเด้อ
เดี๋ยวว่าใกล้น้ำเด้อ น้ำมันลงแล้วจ้า น้ำมันลด ที่จริงแต่เก่าเขาสิได้ให้อยู่ซื่อนี่ล่ะ ไอ้น้ำมันลงเขาเลยได้โยนไปที่ไกลๆแน่จ้ะ แม่ จ้า ก็มากับน้องปอกับพ่อน้องวุ้นนะจ้า มื้อนี้มาให้อาหารปลาจ้า ปลาเยอะมากเลยเด้อค่ะ บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา ไปเลยจ้า มาให้อาหารปลานำแม่น้องวุ้นนะจ้า บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนเย็นจ้ะ
กินน้ำหน่อยๆกันดีกว่า กินได้ขนมปัง
อันนี้น้ำมันลดด้วยจ้ะ น้ำมันลดมันก็เลยอยู่เลิกเลยจักหน่อย ปลาเยอะมากเลยค่ะ อยู่ที่วัดบางพังนะคะ วัดบางพัง อำเภอ ปากเกร็ดนะคะ ปากเกร็ดนนทบุรีจ้า มีเทิงนกเทิงไก่ด้วยจ้ะ <laughs> ไก่ก็มีนะคะ เป็นไก่วัดไก่แจ้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยจ้า พ่อน้องวุ้น พ่อน้องวุ้น สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ นกก็มีนะคะ อันนี้น้องปอ คนก็ทยอยมาเลยจ้ะ บรรยากาศยามมาแลง 5 โมง 6 โมงแลงเนาะค่ะเนาะ คนกำลังมา มันบรรยากาศดีค่ะ มันเย็นดี อย่าจับเด้อลูก อย่าจับมันเด้อ บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนเย็นจ้า ใช่เหรอดิ จ้าสำหรับคลิปนี้แม่น้องวุ้นก็ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมนะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ